กกุสันทะพุทธวงศ์ที่ ยี่สิบสอง ว่าด้วยพระประวัติพระกกุสันทะพุทธเจ้า สมัยต่อมาจากพระเวสสภูพุทธเจ้ามีพระพุทธเจ้าผู้อุดมกว่าสรรพสัตว์พระนามว่ากกุสันทะ มีพระคุณประมาณมิได้ยากที่จะเทียมถึงทรงเพิกภพทั้งปวง ถึงที่สุดแห่งจริยาทรงทำลายกิเลสดังราชสีห์ทำลายกรงแล้วทรงบรรลุโพธิญาณอันอุดม เมื่อพระกกุสันทะพุทธเจ้าผู้เป็นนายกของโลกทรงประกาศพระธรรมจักร ธรรมาภิสมัยครั้งที่หนึ่งได้มีแก่สัตว์สี่หมื่นโกฏ ในคราวเมื่อพระองค์ทรงแผงฤทธิ์กระทำยมกปาฏิหาริย์ในอากาศพระองค์ทรงยังเทวดาและมนุษย์ให้ตรัสรู้สามหมื่นโกฏ ในคราวเมื่อทรงประกาศจตุราริยสัจแก่มนุษย์เทวดาและยักษ์ ธรรมาภิสมัยครั้งนั้นจะคำนวณนับไม่ได้ พระผู้มีพระภาคกกุสันทะทรงมีการประชุมพระภิกษุขีณาสพผู้ปราศจากมลทินผู้มีจิตสงบระงับผู้คงที่ครั้งเดียวในการนั้น พระภิกษุขีณาสพผู้บรรลุถึงภูมิที่ฝึกแล้วเพราะสิ้นกิเลสเหตุให้เป็นหมู่คณะมีอาสวะเป็นต้นมาประชุมกันสี่หมื่นสมัยนั้นเราเป็นกษัตริย์มีพระนามว่าเขมะ เราได้ถวายทานมิใช่น้อยแด่พระตถาคตและพระสาวก เราถวายบาตรจีวรยาหยอดตาชะเอมเครือเราถวายของดีๆทุกอย่างตามที่ภิกษุสงฆ์ปรารถนา แม้พระมุนีกกุสันทะผู้เป็นนายกชั้นพิเศษของโลกพระองค์นั้นก็ทรงพยากรณ์เราว่า ท่านผู้นี้จักได้เป็นพระพุทธเจ้าในโลกผู้ยกมหาชนจากอกุศลขึ้นสู่เรือคือธรรมแล้วนำพามหาชนให้ข้ามพ้นจากโอฆกันดารในสังสารวัฏนี้ ดุจวีรชนนำพาหมู่ชนขึ้นสู่เรือแล้วพาข้ามแม่น้ำใหญ่ฉันนั้น เราได้ฟังพระพุทธพยากรณ์แม้นั้นแล้วยังจิตให้เลื่อมใสอย่างยิ่ง เราอธิษฐานวัดในการบำเพ็ญบารมีสิบประการให้ยิ่งขึ้น ในนครชื่อว่าเขมวดีในการนั้นเรามีชื่อว่าเขมะเพื่อแสวงหาพระสัพพัญญุตญาณจึงออกบวชในสำนักของพระองค์พราหมณ์นามว่าอคิทัตตะเป็นพุทธบิดา นางพรามณีชื่อว่าวิสาขาเป็นพุทธมารดา ตระกูลใหญ่ของพระสัมพุทธเจ้าเป็นตระกูลที่ประเสริฐสุดกว่าตระกูลอื่นๆมีชาติสูงมียศมากอยู่ในเขมนครนั้น พระองค์ทรงครอบครองอาคารสถานอยู่ สี่พัน ปี มีปราสาทอันประเสริฐสามปราสาทชื่อว่ากามวัฒนปราสาทกามสุทธิปราสาทและรติวัฒนปราสาท มีสนมนารีกำนันสามหมื่นนางพระโอรสนามว่าอุตระ พระพิชิตมารทรงเห็นนิมิตสี่ประการจึงออกผนวดด้วยรถอันเป็นยานพาหนะ บำเพ็ญเพียรอยู่แปดเดือนเต็มพระกกุสันทมหาวีระเจ้าผู้อุดมกว่านรชน ทรงประกาศพระธรรมจักรที่มฤคทายวัน ทรงมีพระวิทุระเถระและพระสัญชีวนามเถระเป็นพระอัครสาวก พระเถระชื่อว่าพุทธิชะเป็นพระพุทธอุปถาก พระสามาเถรีและพระจัมปมานาเถรีเป็นพระอัครสาวิกา ไม้โพธิพฤกษ์ของพระองค์เรียกชื่อว่าไม้ซึก อัจจุคตะอุบาสกและสุมนอุบาสกเป็นอัครอุปถาก นันทาอุบาสิกาและสุนันทาอุบาสิกาเป็นอัครอุปถายิกา พระมหามุนีมีพระองค์สูงสี่สิบศอก พระรัศมีเปล่งปลั่งดังทองคำ เปล่งออกไปสิบโยชน์โดยรอบ พระองค์มีพระชนมายุสี่หมื่นปี ทรงดำรงพระชนมายุอยู่เท่านั้น ทรงช่วยให้ประชุมชนข้ามพ้นจากวัฏสงสารได้เป็นอันมาก ทรงแจกจ่ายตลาดธรรมให้แก่บุรุษและสตรี ทรงบรรลือสีหนาทในโลกพร้อมทั้งเทวโลกแล้วเสด็จนิพพานพร้อมด้วยพระสาวก พระองค์ทรงถึงพร้อมด้วยพระดำรัสมีองค์แปดไม่มีช่องเนืองนิด ทุกอย่างหายไปหมดสิ้นแล้ว สังขารทั้งปวงว่างเปล่าหนอ พระกกุสันทชินเจ้าผู้ประเสริฐเสด็จนิพพานที่เขมาราม พระสถูปอันประเสริฐของพระองค์สูงคาวุตหนึ่ง ประดิษฐานอยู่ณเขมารามนั้น ฉะนี้แล จบกกุสันทะพุทธวงศ์ที่ยี่สิบสอง